โอ้ยสองสันก็น่านะ
เออลองสานเบิ่ง
เตรียมตัวใหญ่อยู่ เขาห้องน้ำกินแรงแล้วจ้ะ จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันวันที่หกพี่น้องวันที่หกยังมาแรงค่ำๆเนาะจ้ะเนาะ
แม่น
สี่โมงแรงเลยพี่น้อง ขึ้นมาใส่หม่องกันพี่น้องนี่ไปมาบ่ไกลดอก ใส่ทั้งเขาคือเก่าเลยจ้ะพี่น้องอำเภอนาจวยจังหวัดอุบลนะจ้ะ
ใกล้ๆบ้านเนาะ
ใกล้ๆบ้านพี่น้อง สิโศกสิมานบ่มาหลุดน้ำกันเด้อพี่น้องเพราะว่าเป็น เป็นครั้งแรกที่เฮามาใส่หม่องนี้ เนาะ
แม่น
การบ่เคยมาเทียเลยพี่น้องนี่ มามาใส่ลองเบิ่งว่ามันสิโศกสิมานบ่นะเป็นแต่คือๆอยู่นะเบิ่งเรียบเบิ่งว่างป่าเบิ่ง เบิ่งว่างมันลึกอยู่เป็นตามีป่าเนาะ
แม่น
เอาสิโศกสิมานจะมาหลุดน้ำกันพี่น้องไป
อ่ะ
แต่พยังคนเราใส่บ่ กำลังใส่พี่น้อง มีอัน ใช้แต่หม้องใหญ่นะจ๊ะ หม้องปลาซิวบ่ใส่ เพราะว่าพญาคอนเราลองใส่เบิ่งเลยมัน มันบ่คือปานใดก็เลยใส่แต่หม้องใหญ่จ้ะพี่น้อง ปลาซิวบ่ค่อยอันนี้ปานใดบ่เห็น ใส่หม้องใหญ่เนาะจ้ะ ตามสีด่างนี่แหละพี่น้อง เป็นวังยาวเลยเนาะ มองนี้ว่าได้ขาด ว่างอยู่ เริ่มค่ำแล้วพี่น้อง ไปก่อนกับหุงเขาวหุงน้ำ หุงเขาวหุงน้ำกินแรงแล้วจ้ะ นอนค้างคืน ไปกลับกับบ่ทนยางเครื่องเที่ยวพี่น้อง เสาร์เช้านี้ไปยามแต่เสาแต่เสี่ยวเนี่ย ดังอยู่กลางหนามอยู่ได้พี่น้อง <laughs> กลางเกาะหนามเลยได้นี่ มันเป็นเกาะหินนะ มีดินพร้อม ได้ดังไฟใช้เทียมหนามเลย ไม่ค่อยได้ดังขึ้นดังไฟลุกกันเลยดอกพี่น้อง จะสีดังอยู่ มันอากาศมันหอนบ่หนาว มีคนเราไปรอเบิ่งอัน ไปชอบมึงปลาแล้ววะ เอาเลยมองไหว เดือเหมือนเด้อพี่น้องมัน หกโมงกว่าละ ไก่
เสียงเขียดหองเนาะ
เออจะเขียนเสียงเขียนหัว
เขียดผู้ เขียดภูเขา
เก็บบักนาว ยามมองเลยบ้านพี่น้อง ยามจะเสาเหมือดเลยบ้านนี้ สิพานบ่น้อ ไอ้คนนั้นลงยามมอง ยามจะเด็ก ก็ยังเหมือดอยู่ คือบ่ล่ะพยาก่อน เอ้าคือเม็ดจีหลีอยู่ดิ
คนใส่ร้ายบ่เนาะ
คนมาใส่หลายไปจังพี่น้อง เพราะว่าเห็นห้อยคนอยู่แต่ว่ายายขอนกับยายขอนหันบ่เป็นหม่อง มันเคยมาบ้านี้ คือเม็ดจีหลี แล้วเสาบ่น้อพี่น้องเอ้ย สิประมาณนี้บ่
หาปลาซิวเขาเนี่ย
เป็นหวังใช่ อืมมองดังใหญ่บ่
มันก็เป็นมองอย่างนี้
ดังนี่บ่ถือข้อโตพี่น้องเอ้ย
ดังสั้น
ถืออยู่บ่พ่อใหญ่ขอน
ถือปลาซิวเขา
ถือปลาซิวเขาหวานเพิ่นว่า แต่เดี๋ยวว่าสิบ่เอามังปลาซิวใส่นะส่วนใส่กลางเว้นนั้นบ่มีเลยพี่น้อง บ่ถือ
ปลาซิวเขามีแต่ตัวใหญ่ๆว่ะ
ตัวใหญ่ถือตัวใหญ่ตัวใหญ่สุดมันถือตัวนี้ ถือปลาซิวเขา มันบ่ได้เฮาก็สิเอามองปลาซิวหาไล่เบิ่งล่ะพี่น้อง เบิ่งว่างตัวอยู่พุ่นก็ยังเห็นแล้วเห็นอยู่กลางคืนแต่กลางเว้นหันบ่เลี้ยวบ่เห็นบัดนี้ บ่ถือปานใดบัดนี้ ด่างแหลกบ่ได้พ่อโตพี่น้อง ด่างสองก็เห็นปลาซิวเขาแน่อยู่ ปลาซิวเขามันจะใส่ใหญ่ มองใหญ่ที่รักเธอ อหย่างล่ะ ไม่เอา ถึกปลายังไง ดึงเสือกดึงลงตัวนี้ ปลายังล่ะเฮ้ย
ซิ่วเขา
ตัวงามเนาะ ปลาซิวเขานี่มันถึงหมองใหญ่ดิจังหวะตัวงาม ใจบิ๊กนะ มือได้แล้วพี่น้องสิพาไปโดม ไปมองมัน มีหลาย
ดึงมองเข้ามา
ปานบ่
เออ
ปลาดุกบ่ถือบ่ เพราะว่าอยู่ผุนอันอยู่รวมผุนกัน เขาใส่ส่วนไหนก็ยังถืออยู่ แต่ว่าทั้งเทิงนี่บ่ได้ขึ้นมาเทียนะพี่น้องก็ย่างไกลเติบอยู่ อย่างหมองรวมๆเคยใส่ตะกี้ แต่ปลาดุกปลาหยัง ยังน้ำบ่หลายตัวนี้ครับ ปลาซิวอีหยังปลาหยัง
ซิ่วเขากับปลาขาว
ปลาซิวเขาคือตัวใหญ่แท้
มันถือมองไง
จังหวะมันตัวใหญ่ดิ ไปต่อบาดนี้
ตายแล้ว
บ่ได้พ่อโตบ่พี่ยคอน
บ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ได้พ่อโต
ถือกระปู ปูหิน
ใส่กระตาไว้ โอ้จุบทับนั่นละ เบิ้งด่างนี่สิถือบ่
ปลายังตำ
บ่ได้ย่างไว้นำได้นี่
ปลาดุก
ถือปลาดุกตัวหนึ่งบ่ ถือปลาดุกตัวหนึ่งพี่น้อง ถือจักตัว ตัวเดียวบ่
ยกตัวมึง
ปลาดุกตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง ใส่ปลาดุก
นี่
ถึกปลาดุกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ตัวเดียว
ปลาขาว
ปลาขาวตัวหนึ่ง เอา เอาบ่เป็นละ มันประมาณก็ได้
ไป
ไปย่าง กดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ละ เดี๋ยวปีอีกนึงจ้ะพี่น้อง กับปลาดุกเนี่ย คอกลางถึกตัวหนึ่ง ปลาดุกก็ยังเปลี่ยนปลาดุกหน่อยตัวหนึ่ง โอ้ยปนอิ่มอยู่ได้พี่น้องไม่หน่อยเป็นไรดอก ปนอิ่มอยู่ ปลาซิวเขาก็ไม่จะใส่บิ๊กๆเลยซิวเขา แต่วันถือบ่หลายพญาคอนเราไปใส่หมองอยู่เลยพี่น้องเนี่ย เราเอาหมองปลาซิวไปใส่ บวกเถิงบวกกัน เราว่าปลาบ่ได้ปลาเลยเราเอาปลาซิว หมองปลาซิวไปไล่มันอีก บ่ได้เติมกันนะ ไปเบิ่งดาวกัน กลางมองปลาซิวนี่พี่น้อง บ่ได้เติมกันอีก มันบ่ได้นะพี่น้อง
มาไปซิ่วเขากัน
หาปลาซิวเขากัน ที่ยังเห็นมันลอยอยู่นะ ปลาซิวเขา คืออยู่มีอยู่บ่
มันหล่ออยู่
เห็นมันลอยอยู่ยังวะ สิบ่บ่พอได้เติมกันนี่บ่ เอาอยู่บ่ใหม่เอาอยู่ ซัก ใช่อากาศบ่หนาว อากาศร้อน
อร่อยมากไปไหมครับ
ไล่หมองปลาซิว เบิ่งพี่น้องใส่ แต่เช้านี่ละ ก่อนสิกลับบ้าน บ่ได้เติมกันแน่ มองใหญ่มันก็บ่ได้นะพี่น้อง ก็ยังเห็นมันลอยมาเลาะเบิ่ง กลางไว้แล้วก็ไล่ก็กูเลยได้พี่น้องบ้าน บ่ได้ใส่ไว้โดนเด้ผมว่าเฮาสิได้กลับบ้าน ไปแต่เช้ามาแต่เช้านี่ ก็ถือกี่ได้แล้วเนาะ
อยู่
เออใส่หมองนี้เห็นคือๆอยู่เนาะ เอามองว่าซิวใส่ผ่านอยู่
อืม
แต่ที่เหลือก็ยังบ่คือเนาะเอาใส่ของเว้นหั่นเนาะ
แม่น
บ่ถือพี่น้องใส่ของเว้นให้เลยว่าบ่ใส่ หวานมาหารอเบิ่งกลางคืน ก็ยังเห็นมันลอยอยู่
เห็น
มันออกมากลางคืน ไล่เอามองปลาซิวนี่ละก็พอได้ เมื่อกินแรงเอากินเสาเนี่ย
ตัวใหญ่
ยกแห้งก็บ่ได้บ่พ่อใหญ่ขอน
มันแข็งบ่ได้มันตัวใหญ่มันหลุด ตั้งแต่เอาขึ้น
บ่ได้มองใหญ่เฮาก็หาไล่มองน้อยวันพี่น้อง
มันตอนนั้น
เดี๋ยวเห็นปลาซิวแน่อยู่นะก็เลยไล่บัดนี้ ก็สิบ่ใส่ไว้อันบ่อัน ตอนมาหอดพญาคอนแล้วก็ใส่ไว้นะพี่น้อง ก็สิเอาให้กินแรง มันบ่ถือ มองบวกเทิงเพิ่นวางเทิง บ่ถือก็เลยบ่พากันใส่ว่าบ่มี หวานมารอเบิ่งก็ยังมันเห็นมันลอยอยู่ก็เลยพากัน ปลามองใหญ่ก็บ่บ่บ่ได้แน่บาดนี้ ก็เลยพากันไล่มอง ปลาซิวตัวบาดพี่น้องเลย บ่ได้ทางหนึ่งก็ไล่เอาทางหนึ่ง
ไป ว่าแท้ล่ะ
เพิ่นบอกคำหามแล้วนี่บ่นี่บ่ได้แถวนี้บ่ได้บ่นี่
เออตรงหันก็ได้
อืม
ถือดู
ถืออยู่ได้ล่ะพี่น้อง ถืออยู่ถืออยู่เอ้า พอติดไม้ติดมือกลับบ้านนี่ดอก อืม เป็นสองชั้นก็น่านะ
เออลองสานมือ
เยี่ยมตัวใหญ่อยู่ จำแถวๆบ่ลงมัน
อืม
ตัวงามอยู่เนาะ
ปลดเอา แฟตมันหงอยู่บ่
มะฮุง ปลดแล้วก็มากลางอีกพี่น้อง กลางอีกจักเทียกะ พ่อเนาะ
ลอยอยู่ได้เหรอ
เห็นลอยอยู่บ่ เป็นบ่พอใดวะ
คิดมองบ่
ฮะ เขาเลี้ยวเสาอยู่ดอก ตัวซิ่วเขาก็มีแต่ตัวงาม ไก่ก็เริ่มคันแล้วพี่น้องไก่ปลา อืม เชียงไก่คัน อืมถือบ่นั่น
เออ
เอามันเหมียนถือยังไง
อันนี้บ่ยาก
เอาใส่อยู่หันบ่คือบ่ได้เนาะไปสิเหลียงเนาะ
เออ
เอาบ่ได้ย่างหมก
บ่ได้เลาะเบิ่งเนาะ
กลางคืนมันยังออกมา
กลางคืนมัน
เลี้ยวเห็นทีละบัด
มันลอยอยู่
กลางเว้นก็ยัง หนามันดำเลี้ยวบ่เห็น ถือแสงไฟ เจออยู่บ่พญาคอน รอบนี้วะ
สิบ่พอได้บ่ เห็นบ่
เอ๊ะ
ตัวใหญ่
บ่สิวมันบ่
ปลาซิวตัวใหญ่อะ พอได้ปลดอยู่
เอาขึ้นมานี่บ่ ขึ้นมานี่แล้ว ปวดเที่ยวนี้แล้ว นี่ไปงานนี่ปวดของหอยได้บ่
บอล จับมือมา
ขาสั่น ขาสั่น เนาะพอได้ปลดแล้ว นี่มีหอยเนี่ยได้บ่นี่ ได้อยู่นะลองหอยเบิ่ง อ้าวก็ได้อยู่ตัวนึง ก็งามอยู่เนาะ
อ่าอยู่
เอ้า ปลดซอยกันจ้ะพี่น้องมัน ปลดแล้วเด้อพี่น้อง นี่ละ เดี๋ยวซ้ำนี่ละ พอได้แล้วเสาไปจากพี่น้องไง
มาทำ
อืมมันอยู่ดอกมันน้อย ก็บ่เสียเที่ยวไปไหน บ้านไปเก็บของกลับบ้านกับบ้านพี่น้อง อ๋อมืดหมอดปืนหมอดไฟบัน หมอดให้หมอดดับสนิทได้พี่น้องเลยนะขี้ฝุ่น
คุณ โอ้หมดนี่ คอยไปกินน้ำทาง
เอาพี่น้องมาละพี่ละน้องกลับบ้านละบ้านนี้ไปแต่หมืดๆเลยแต่เช้ามืดมาเบิ่งยอดปลาจ้ะ เดี๋ยวพ่อเรียบเสาอยู่เนาะ
แม่นเกือบเครื่องติ๊กอยู่เนาะ
เก็บเครื่องติ๊กอยู่พี่น้อง บ่ได้ หน่อยก็ถือว่าหมานอยู่ดอกเนาะ
แม่น
เพราะว่าหวยนี่คนก็มาหากินหาอย่างไรมันบ่ไกลเนี่ยจ้ะพี่น้องบ่ไกลจากบ้านปานใด เอาคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ากดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้องมาลุ้นกันต่อว่าเราจะไปหากิน ทางใดแน่เนาะใส่หม่องคือใส่ตุ่ม
แม่น
คือหาเขียด
นี่สิไปสาปลา
คือสิไปสาปลานะพี่น้องถ้ารอลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ก็กลับบ้านนะพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับไปเตรียมของเรียบร้อยแล้วบ้าน
อ่ะบ้านเดินทาง
กลับบ้าน
ไปแต่เช้ามืดนี่ละเนาะ
เมื่อหอดบ้านก็พอดีแจ้งเนาะ
อืม